นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี
ท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเพื่อชมการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยกันอีกครั้งหนึ่งครับและนาทีนี้เป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมจะได้ชมความยิ่งใหญ่ของมวยรอบ Isuzu Cup ครั้งที่ สิบสอง ครับก่อนที่จะได้ชมคู่ชิงชนะเลิศนั้นเรามีคู่ชิงที่สามครับซึ่งเป็นทองคำหนักมูลค่ารวมห้าสิบบาทครับผู้ชนะจะได้สามสิบบาทและผู้แพ้วันนี้ได้ยี่สิบบาทครับเป็นทองคำนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นก็ต้องขอเรียนเชิญมิสเตอร์เคอิชิวาตาริครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดนะครับขึ้นมอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจกับมวยคู่ชิงที่สามนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงครับ ร้อยเชิงสอเรืองสิริครับ แล้วก็น้ำเงินคะนองศึกเคทียิม ทองคำหนักสามสิบบาทกับหนักยี่สิบบาทใครจะได้เอาละครับขอเชิญท่านผู้ชมติดตามความมันของมวยรอบอีซูซุครับก่อนที่จะถึงคู่ชิงชนะเลิศเชิญครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคู่นี้ ชิงที่สามครับ ชนะนี่สามสิบบาทครับ ทองคำ ก็ตอนนี้บาทหนึ่งหกสิบประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ ก็คูณแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเศรษฐีย่อยๆเหมือนกัน ใน คู่ที่สองนี้เป็นการชิงตำแหน่งที่สามในมวยรอบเงินล้านอีซูซุนะครับฝ่ายแดงร้อยเชิงสอเรืองสิริน้ำเงินคือคะนองศึกเคทียิมประวัติความเป็นมา คุณสมิงขาวจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบเชิญครับ
ฝ่ายแดงวันนี้ร้อยเชิงนี่มาชามาร้อยยี่สิบครึ่งลดไปสองครึ่งมีชื่อจริงว่าณัฐพลจิตภักดีเกิดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การศึกษาก็มสาม เริ่มมาตั้งแต่แปดปีตอนนี้อายุสิบเก้านะครับชกมาประมาณเก้าสิบแปดครั้งแพ้อยู่ยี่สิบสองมีเสมอสองครั้งค่าตัวครั้งแรกก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีเพชรน้อยนะครับมหานาคผู้จัดการแล้วก็มีนอบ นอบนะครับจันขวัญจันทขวัญเป็น หัวหน้าคณะแล้วก็มีทั้งหัวหน้าคณะเทรนเนอร์เลย สองไฟหลังของฝ่ายฝ่ายแดงคือร้อยเชิงมีชนะเหนือเพชรศักดิ์หอมศิลป์และมาแพ้เป็นสยามสออำนวยสิริโชคอายุสิบเก้านะครับฝ่ายแดงจากหาดใหญ่สงขลาน้ำเงินคือรองศึกเคทีม มาชามาหนึ่งร้อยสิบเก้าลดหนึ่งชื่อจริงว่าพนุพงศ์นะครับชัยชมพูเกิดที่กิ่ง กิ่งแก้วสนามนางนะครับจังหวัดนครราชสีมาการศึกษาก็มสามชกมาประมาณเก้าสิบห้าครั้งแพ้ยี่สิบหกมีเสมอสามค่าตัวแรกก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเริ่มมาสิบสี่ปีตอนนี้อายุยี่สิบสี่มีจ่าเขี้ยวเป็นทั้งหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการมีถอนทุนลูกลูกคอนบุรีนะครับเป็นเทรนเนอร์สองไฟหลังฝ่ายน้ำเงิน คะนองศึก รายนี้ก็มีชนะคงฤทธิ์ต่อเฉลิมชัยและมาแพ้วันสงกรานต์ออกคุณถอนคู่นี้เป็นคู่ชิงที่สามของมวยรอบเงินล้านอีซูซุ ร้อยเชิงมาช้ามาร้อยยี่สิบครึ่งลดสองปอนด์ครึ่งน้ำเงินคือคะนองศึกมาร้อยสิบเก้าลดไปปอนด์หนึ่ง
ครับขอเชิญร่วมพิธีเททองส่วนเศียร ของสมเด็จหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่วัดเขาตะเกียบอำเภอหัวหินวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายนนี้บริจาคทองเหลืองร้อยกิโลกรัมนี่จะได้รับการจารึกชื่อที่ฐานองค์พระ บริจาคร่วมสร้างได้ทุกวันนะครับที่วัดเขาตะเกียบ ประจวบคีรีขันธ์หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง เก้า สี่ ห้า ในงานพิธีก็จะมีการแจกหลวงพ่อทวดเนื้อว่านให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมพิธีทุกท่านนะครับ และนอกจากนั้นครับท่านผู้ชมที่เคารพครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะ มอบเงินสวัสดิการแผลแตกเข็มละห้าร้อยน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนี่แอนตาซินมอบเป็นสวัสดิการให้หมื่นบาทจระเข้ฟาดหางแอนตาซินจ่าย สามหมื่น ส่วนเบนด้าห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้แก่ นักมวยคู่เอกคู่ละ สองพัน บาท และผมไม่ได้โม้ผมใส่กางเกงในแอปเปิลไทเกอร์จริงๆนะครับยิ่งใส่ยิ่งมั่นใจจากคำยืนยันของสมรักคำสิงห์วีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทย
นี่นะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนอกเหนือจากโชคดีแล้วด้วยต้องมีเสน่ห์นะครับในเรื่องการลีลาการไหว้ครูฝ่ายแดงก็ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยไปแล้วก็คือร้อยเชิงสอเรืองสิริ กรรมการผู้ห้ามเรียกนักมวยทั้งคู่คือจิรศักดิ์แสงจำรัดมาชี้แจงกติกาการแข่งขันล้มไม่ต้องซ้ำ นักมวยนี่เป็นเพื่อนกันทั้งนั้น ฝ่ายแดงคือร้อยเชิงน้ำเงิน ได้แก่คะนองศึกเคทียิม น้ำหนักมาช้ามาลดด้วยนะครับฝ่ายแดงลดไปสองครึ่งนี่แหละ ทั้งเทรนเนอร์ทั้งหัวหน้าคณะเลยทีเดียวนะครับนอบจันขวัญ ก็นี่จากเขี้ยวนะครับจากเขี้ยว จากเขี้ยวปักช่อง เป็น ทั้ง ผู้จัดการหัวหน้าคณะเสร็จให้กับ น้ำเงินคือคะนองศึกเคทียิม วันนี้แฟนมวยนี่ล้นหลามเลยนะครับล้นจริงๆ ตอนนี้ล้นไปล้นไปถึงหน้าประตูแล้วทุกมุมแน่นขนาดไปหมดที่ยืนนี่ไม่มีแล้วนะครับนี่แหละทุกวันเสาร์ช่องสามถ่ายทอดสดในศึกเจ้ามวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย มวยรุ่งๆทางนั้นและก็หลังการถ่ายทอดไปแล้วอีกเจ็ดคู่ในทีมงานของเชนเมืองชนออกคู่มวยมาแล้วนี่แฟนมวยยอมรับกันสุดๆเป็นมวยที่น่ารักน่าลุ้นและอนาคตไปไกลทั้งสิ้น เราก็มาติดตามคู่ที่สองเป็นคู่ชิงที่สามผู้ชนะนี่ทองคำไปสามสิบบาทผู้แพ้ก็รับไปยี่สิบบาทน้ำเงินคือคะนองศึกฝ่ายแดงได้แก่ร้อยเชิงสอเรืองสิริ
ครับทางด้านของร้อยเชิงนั้น ไฟหลังนะครับก็แพ้เป็นสยามสออำนวยโชคสออำนวยสุริโชคนะครับ และส่วนคะนองศึกเคทียิมนั้นก็แพ้วันสงกรานต์อคุณทรนะครับเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาวันนี้ผู้คนเยอะครับ คู่นี้ใครชนะนี่รับทองทองคำนะครับ เอาไปสามสิบบาทครับ ใครแพ้ก็เอาไปยี่สิบบาทครับเดี๋ยวนี้บาทละ หกพัน ก็ได้เงินไปโขเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ มวยรอบอีซูซุเงินล้านนั้น เดี๋ยวคู่ชิงชนะเลิศนี่มีรถกระบะนะครับแล้วก็มีเงินรางวัลอื่นๆอีกโอ้ยเยอะแยะเลย คู่นี้ต้องดูนะครับว่า ทั้งคู่นี่หลังจากที่ทราบแล้วว่าชิงที่สามนี่กลับไปฟิตเนื้อฟิตตัวกันเตรียมที่จะมาพิชิตทองให้ได้ นะครับดูรูปร่างแล้วก็ดูลำหักลำโค่นแล้วไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันมากมายนัก ยกแรกนี่ยังเป็นการอุ่นเครื่องกันก่อนแล้วครับเครื่องยังไม่ร้อน นะครับ ยังไม่โดนอะไรเจ็บๆแล้วครับมวยไทยนี่ถ้า โดนอาวุธหนักๆเจ็บๆเดี๋ยวก็มี การเถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับ วางซ้ายไปผ่านหน้าไม่เป็นไรครับทางด้านของคะนองศึกเคพียิมโอ้โหโดนขวาไปแล้วโดนหมัดตามไปด้วย ร้อยเชิงครับวันนี้ ขึ้นชื่อว่าชื่อว่าร้อยเชิงนี่ ชั้นเชิงแพรวๆนะครับวันนี้เป็นยังไงสมชื่อหรือเปล่า ยังขยับเข้าหากันอยู่จับขาเลย คะนองศึก ฝันสองแล้วยิ้มเลยครับยิ้มแย่ๆเดินย่องเข้ามาดูครับดูตามจังหวะเสียงปี่เสียงกลองถีบขวายันไว้เลย ร้อยเชิงก็ดึงจังหวะไว้นิดนึง ยังไม่ผลีผลามครับยกแรกเรียกน้ำย่อยไปก่อน เป็นการเรียกน้ำย่อยไปนะครับแม่ดูทำท่าทำทางพอโดนเข้าไปทีนึงนี่ จะชวนทะเลาะเลยเดินเข้ามาเลยแต่ยังไม่ออกอาวุธอะไร วันนี้โอ้โหผู้คนเยอะเหลือเกินครับมากันตึมเลย มาดูครับ มาดูมวยรอบ แล้วนอกจากนั้นการบรรยายภาคภาษาอังกฤษนั้น ก็ยังเหมือนเดิมครับมีลูกเกดมีซอนย่า รวบแจกอ้าวต่อยเตะขวาเข้าไปที่ก้านคอเลยครับ หมดยกที่หนึ่ง
อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะไม่ต้องมองหาอาชีพอื่นให้เสียเวลานิวตันให้คุณเริ่มต้นอาชีพขายน้ำแข็งด้วยเงินทุนเล็กน้อยโทรเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สอง หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม คริสตัลเอนเตอร์เทนเมนต์บนถนนรัชดาภิเษกเปิดบริการแล้วนะคะโดยคุณทศพลราชมังสาหรือปื๊ดวีว่ากรรมการผู้จัดการเครือเมรีกรุ๊ปค่ะนภาลัยเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็นภาลัยซีฟู้ดถนนเพชรเกษม หกสิบสาม คืนนี้พบกับดอนสอระเบียบแล้วก็ที่วิลล่าคาเฟ่คืนนี้สองทุ่มพบกับธานีอินทรเทพแล้วก็คืนพรุ่งนี้นะคะมียุ้ยญาติเยอะที่วิลล่าคาเฟ่ค่ะ คุณกองพลสว่างภักดีผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท เอ็น เค ไทยมอบนาฬิกาออสตินกินขาดมาเท่ให้กับนักมวยที่ชกดุเดือดประจำเดือนแล้วก็ที่ชนะคู่เอกด้วยค่ะ
มาต่อยกสอง ชิงที่สาม มวยรอบเงินล้านยอดนิยมอีซูซุ ร้อยเชิงน้ำเงินคะนองศึกบูมบามหลวมไม่ได้นะครับ มาชกกับร้อยเชิงนี่ สุ่มสี่สุ่มหกหรือสุ่มห้ามาแล้วนี่มีสิทธิ์ที่จะหลงเชิง ออกทะเลออกอ่าวไทยไม่เห็นฝั่งได้เหมือนกัน น้องศึกของจ่าเขี้ยว ฝ่ายแดงเพชรน้อยนะครับเป็นผู้จัดการ กรรมการผู้ห้ามจิรศักดิ์แสงจำรัด อ่าดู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 ลีลาของร้อยเชิงนะครับ ร้อยเชิงมีทั้งแสนเชิงมีทั้งพันเชิงมีหมด มาดูว่าร้อยเชิงวันนี้เป็นอย่างไร ฝ่ายแดงอายุแค่สิบเก้าน้ำเงินมากกว่าห้าปียี่สิบสี่ เข้าหลุดไม่ได้เอาไหมเดิน แม่ร้อยเชิงนี่ตั้งรับต่อยหนึ่งสองยังไม่ทะลุกาด น้องศึกยังปอดเหมือนกันนะครับไม่กล้าบุมบาม อ้าวขวาเตะหยอกไปทีนึง อ้าวตามมีหมัดด้วยนะครับคะนองศึก ไขว้เลย ในปล้ำและค่ายไขว้ไขว้ห้างไว้เลยนะครับฝ่ายแดงคือร้อยเชิง ยกนี้ยกสอง ขยับขยับ เบียดอีก แม่แต่ว่าชกกับร้อยกรรมการเจรศักดิ์บอกว่าทั้งสองแล้วนะครับ โดนใบเหลืองไปก่อนเตือนก่อนนะครับ ต้องชกให้สมศักดิ์ศรีของมวยที่มาชกที่อ้อมน้อย อ้าว เตะไปดอกหนึ่งอ้าวลุยแล้ว เดินอีกคะนองศึก
มาดูครับ อย่างที่คุณหมิงขาวบอกแล้วครับเข้านี่ต้องเข้าให้แน่นเลยครับหลวมนี่ เจอร้อยเชิงตอบโต้แล้วก็ลีลาต่างๆโอ้โห สมชื่อครับ อ้าวต่อยขวาแล้ว คะนองศึก หน้าตาแก่กว่าครับ ต่อยพยายามจะต่อยเตะขวาไปทีนึงโดนร้อยเชิงโต้ด้วยแข้งขวาไป เดินขยับเข้าหาอ้อร้อยเชิงต่อยซ้ายต่อยขวาเลยครับคะนองศึกพยายามเหมือนกัน แต่ยังเข้าไม่ขาดครับยังไม่ติดครับ ยังเล่นอยู่วงนอกโดนร้อยเชิงตอดนิดตอดหน่อยอยู่ครับ เข้ามาแล้วเจอดักด้วยกำแพง ขวาบ้างซ้ายบ้างถีบซ้ายยันทำลายจังหวะไว้ กรรมการให้ใบเหลืองไปแล้วครับเมื่อกี้เตือนแล้วว่าต้องชกกันเพราะว่าชนะนี่หมายถึงทองคำนะสามสิบบาทครับแพ้เอาไปสองเอาไปยี่สิบบาท ยังเดินตามสไตล์เดิมอยู่ครับร้อยเชิงก็คอยจังหวะอยู่คอยตั้งกำแพงด้วยแข้งหมดยกครับ
ผ่านไปสองยกนะคะระหว่างร้อยเชิงสอเรืองศิริฝ่ายแดงกับคะนองศึกเคทียิมฝ่ายน้ำเงินนะคะในรายการชิงที่สามศึกอีซูซุเงินล้านนะคะ ผู้ซื้อหมวกกันน็อกอินเด็กตั้งแต่วันนี้อย่าทิ้งฉลากบริษัทจะทำการจับฉลากชิงรางวัลใหญ่เร็วๆนี้นะคะคุณ หมึกท่าเตียนเชิญค่ะ
ครับก็อย่างที่คุณพัชรีได้เรียนให้ทราบสำหรับ สวมหมวกกันน็อกอินเด็กเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมจาก อเมริกาญี่ปุ่นและก็ไต้หวันปลอดภัยแน่นอนนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีหรือผู้ซ้อนก็ดีสวมหมวกกันน็อกอินเด็กแล้วนะครับเป็นหมวกกันน็อกที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม จากทางด้านของอุตสาหกรรมรองรับรองนะครับโดยจากอเมริกาญี่ปุ่นและก็ไต้หวันปลอดภัยแน่นอนครับ
มาต่อยกสาม ทีมน้ำเงินมาเชียร์กัน เต็มมุมแล้วนะครับบอกว่าต้องบุกต้องเดินอย่าไปเล่นเชิงร้อยเชิงไม่ได้ เล่นเชิงอาจจะหลงเชิงอ้าวขวาไปทีหนึ่งคะนองศึก ร้อยเชิงเตะโดนตัดมาขมับไม่ไม่ฟาวนะครับลูกนี้ไม่ต้องมองกรรมการ ไม่ฟาวนะครับเพราะว่าถ้าฟาวแล้วขัดขาลูกนี้ไม่ได้ขัด คือเตะโยนไปเลย อ้าวขวาอีกดอกหนึ่งโต้ มาเชอโครงทำท่าจะไหม้แล้วนะครับคะนองศึกเชือกโครงด้านซ้ายนี่ เดี๋ยวว่าใต้ปีกโดนซ้ายของร้อยเชิงอีกทีหนึ่ง ร้อยเชิงนี่สงขลานะครับน้ำเงินโคราช อายุอ่อนแก่กันห้าปีน้ำเงินแก่กว่า แม่ร้อยเชิงในเหลี่ยมเหลือเกินยกนี้ยกสามจับโต้ซ้ายดอกหนึ่ง คะนองศึกเข้าอีก ต้องใช้พละกำลังนะครับมาเล่นเชิงไม่ได้ รูปร่างเสียเปรียบนอกก็เสียเปรียบแต่ว่าในได้หรือเปล่ากรรมการจิรศักดิ์กั้นและแยกเอาใหม่เดินอีกคะนองศึก ติด ขยับขยับเอาแทงไปดอกหนึ่งร้อยเชิง แม่ล็อกแขนเพเลยไม่เอาแล้วไม่อยากเข้าใกล้
โอ้โหตรงแผ่นหลังสีข้างด้านซ้ายของคะนองศึกนี่ไม่ ไม่เลยครับท่านผู้ชมครับดูนะครับนะครับเอาเข้ามาหลวมเลยเจอแข้งขวาของร้อยเชิงเข้าไป ขวาไปแล้วคะนองศึกร้อยเชิงว่าไงโต้มาเหมือนกันเถียงเถียงหรือเปล่านะครับมีเถียงด้วยเอ้าฟันศอกขวาเลย โอ้ยตอนนี้ทั้งคู่แลกทั้งแข้งแลกทั้งศอกแล้วครับ รัดเลยร้อยเชิง ยังตีไม่ถนัดครับกรรมการจิรศักดิ์แยกออกมาก่อน โอ้วันนี้คนเยอะเหลือเกินครับใครที่จะมาไม่ต้องมาแล้วครับดูทางช่องสาม เดี๋ยวคู่ชิงสนุกครับคู่สามนี่อ้าวโอ้โหวางขวาไปโดนโต้เอาคนละที มีหมัดตามไปด้วย แม่ขนาดชิงที่สามนี่คุณสมิงขาวยังเฮกันไม่เลิกเลยครับ
ต้องเดินตลอดนะครับคะนองศึก ร้อยเชิงอ้าว น็อตหลุดน็อตหลวมไม่ได้นะครับร้อยเชิงอ้าว เดินอีก ไม่มีหมัดด้วยเอาเปรียบคือมีหมัดด้วยนะครับร้อยเชิง นายแล้วปล้ำแล้วกรรมการยังไม่แกะไม่แยก มาเชโครงนี่แดงกำไปแล้วนะครับใต้ปีก ไม่แล้วคะนองศึกเอาไม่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 เอาลูกนี้ไม่เอากรรมการจิรศักดิ์บอกไม่เอาไม่เอา มาตีคลังสำรองประจำกายได้ไม่เอาเอาใหม่เตะขวาเหน็บไปอีกคะนองศึกต้องบี้ต้องเดินโอ้โหแตก แตกเลือดโกกแล้วนะครับร้อยเชิง เข็มละห้าร้อยบาทแต่ซินีมอบให้แล้วนะครับเลือดท่วมแล้วคู่นี้เลือดท่วมจอ
มาสนุกครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เอาเหวียงมาโอ้กระตุกนิดเดียวเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมครับร้อยเชิง มาหมดยกครับ ขอเชิญชมมวยการกุศลศึกดาวรุ่งอเอกรินนะครับต้านยาเสพติดหารายได้ช่วยนักเรียนโรงเรียนวัดปากบึงวันพรุ่งนี้ครับเริ่มชก ยี่สิบนาฬิกา
ยกสี่ชิงที่สามนะครับมวยรอบเงินล้านอีซูซุ แดงร้อยเชิงน้ำเงิน น้ำเงินคะนองศึกบุก ไม่บุกไม่ได้นะครับ มาดูว่าสองอาตัดมาลูกนี้มาทำท่าจะดีเสียซะแล้ว ยังไม่เป็นไรนะครับ ลูกนี้แม่ทำให้เขินอายเดินอีกคะนองศึก แม่ใต้ปีกนี่ไม่แล้วด้วยฤทธิ์แข้งของร้อยเชิงแต่ตัวเองก็เตะได้นะครับอ้าวยนไม่ยน ร้อยเชิงย่นเมื่อไหร่เป็นเรื่องนะครับ อ้าวเดินอีกเสียงเฮเริ่มมาตีระยะเข้าขู่เลยทีเดียว มาขวาอีกดอกหนึ่งคะนองศึกเสียงเฮยังไม่หมด ขยับขยับเบียดอีก เข้าขวาติดไม่ได้อ้าวหมัดหมัดลูกนี้หลวมโดนแทงไปสองดอก
มาตอนนี้คะนองศึกเดินครับเดินเข้าไปย่างสามขุมเลยครับดูครับนั่นนะ แล้วก็ แยกเขี้ยวยิงฟันเลยครับเดินเข้าไปนะครับร้อยเชิงเตรียมดักไว้แล้วอ้าวเตะซ้ายไปขวาไปทีหนึ่ง เสียงเฮเริ่มมาเริ่มเดิน ร้อยเชิงเตรียมถีบซ้ายยันไว้ ขยับออกยังไงนั่นแหละครับร้อยเชิงโดนขวาไปอีกแล้ว คะนองศึกถีบซ้ายยันแม่ทำลายจังหวะ ร้อยเชิงนี่หมุนออกไปเลย เริ่มเฮแล้วครับ ยังไม่เข้าเอาขวาไป ร้อยเชิงทำท่าทำทาง เอา เอาไงดีวางแข้งเลยโดนโต้ไปอีก แม่ สนุกครับท่านผู้ชมครับนี่ขนาดชิงที่สามคุณหมิงขาว
มานี่แหละมวยคู่นี้สะใจคุณนายผู้ว่าเลยทีเดียว ถึงจะไม่ก็ไม่แบบแข็งแรงคะนองศึก ไม่เดินไม่เดินไม่ได้นะครับมาตั้งรับแล้วอ้าวแรกคนละดอกขวาอีกดอกหนึ่งของร้อยเชิง คะนองศึก มาหยุดหยุดไม่ได้นะครับคะนองศึกต้องเดินตลอด เสียงเฮไม่เลิก เสียงเฮมีคอด้วยเอาแทงแทงเข้า คะนองศึกโดนโอ้โหเตะพลาดเลยทีเดียวสะพายแรกเอ้าปล้ำแทงมาดอกหนึ่งเอ้าพลิกมาเข้ามาเสียท่าไปล้มอยู่ล่าง
ครับไม่เป็นไรครับยังเกาะติดกันมาได้ไม่ได้เดียวนะครับเดินแล้วต้องจี้ให้ขาดครับคะนองศึก นะครับไม่เลยครับนั่นนะครับแผ่นหลังด้านซ้ายนะครับเป็นรอยไหมเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหโดนเอ้าโดนไปแล้วนั่นย้ำไปที่เดิมร้อยเชิง มาถีบยันไว้อีกเอ้ามาเข้ามา คะนองศึก ยังเข้าไม่ขาดแล้วครับ เอ้าโอ้ยแม่ ยังไม่โดนจังเท่าไหร่ครับหมดยกครับ
มาถึงยกสุดท้าย ชิงที่สามนะครับ ปลายยกไปจั่วลมไส้เยอะเลยทีเดียวคะนองศึกเตะไม่ถูกเลยหนุมานคลุกฝุ่นไปอีก ร้อยเชิง ตั้งรับยันถีบออกข้างแทงสวนคล้องแขน ไม่ปล้ำตีด้วยนะครับคอยเหน็บคอยบังคอยต้นอ้อคอยลู่ลมไว้ คะนองศึกเหน็บโดนเทเลยแม่เหลี่ยมเหลือเกินจริงๆร้อยเชิง
ครับ ร้อยเชิงนี่สมชื่อครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ไม่แลกด้วยนะครับคอยจังหวะดึงนิดหน่อยโต้ด้วยแข้งขวา พยายามเดินเข้าไปเหมือนกันทางด้านของคะนองศึก อายุห่างกันห้าปีครับท่านผู้ชมเอ้าเหวี่ยงมานิดเดียว วนออกมา คอยแทงคอยดัก ถีบขวายันไว้อีกครับ คะนองศึกนี่ก็ท้อแท้เหมือนกันครับเข้าไปนี่โดน โดนดักด้วยแข้ง โดนเนี่ยนะครับดูครับ ชกแบบสบายๆ พยายามเหมือนกันครับ มวยคู่นี้ใครชนะนี่รับทองคำ ไปสามสิบบาทครับทองคำหนักสามสิบบาทแพ้ก็เอาไปยี่สิบบาท ตอนนี้บาทละ หกพัน ก็ประมาณแสนแปดแล้วครับ พยายามครับวันนี้ผู้คนเยอะครับเดี๋ยวคู่ต่อไปนี่สนุกครับท่านผู้ชมครับเวลาแห่งการรอคอยนะครับก็มาถึงแล้วมวยรอบอีซูซุเงินล้าน มีกันทุกปีครับเอามวยอ้าวโอ้ยโดนขวาเข้าไปยังไงไม่ทราบครับท่านผู้ชมครับเป๋ไปเลย มาเสียงเฮเลยมาเลยครับเอาละครับคะนองศึก จะ ให้นาทีทองผ่านไปหรือไม่อย่างไรโอ้ยต่อยขวาไปทีหนึ่งต่อยขวาต่อยขวาขวาศอกขวา มาทันไม่ทัน คุณจะหมิงขาว
แม่ ทำท่า อ้าวแตกเลือดโกงอีกแล้วนะครับเข็มละห้าร้อยบาท เป็นค่ารักษาพยาบาลจากแอนตาซินนะครับ นอกเหนือจากเตะก้านคอคอร้อยศอกกลับ แม่มีเสียว มีเสียวบุบบับบุบบับเหมือนกันนะครับ คะนองศึก ทำท่า จะพลิกเหมือนกันแต่ว่าแหมดูแล้วฝีมือมวยเหลี่ยม พละกำลัง พอเข้าในนี่กระตุกล้มทุกทีและชายโครงด้านซ้ายนี่โอ้โหไม่เลยนะครับคะนองศึกเคทียิม โดยฤทธิ์แข้งของร้อยเชิงสอเรืองสิริจากสงขลาน้ำเงินโคราชนะครับอายุยี่สิบสี่ฝ่ายแดงเพียงสิบเก้า เรื่องเชิงแล้วไม่ต้องห่วงร้อยเชิงสอเรืองสิริ มีเพชรน้อยเป็นผู้จัดการหมดยกสุดท้ายเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ชิงที่สามนะครับของมวยรอบเงินล้านอีซูซุ กรรมการผู้ห้ามคือจิรศักดิ์แสงจำรัด รับใบให้คะแนนจากกรรมการข้างล่างทั้งสามท่าน ชิงที่สามนะครับชิงที่สามมวยคู่นี้ ฝ่ายแดงนะครับ ก็คือร้อยเชิงสอเรืองสิริ
ครับก็เป็นอันว่าร้อยเชิงสอเรืองสิริครับได้ตำแหน่งที่สามของมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สิบสองครับโอกาสนี้จะขอเรียนเชิญมิสเตอร์เอ็มช็อกกิรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดขึ้นมอบรางวัลกับนักมวยทั้งคู่ครับแพ้ชนะอย่างไรนะครับถือเป็นเรื่องของกีฬาแต่ที่แน่ๆก็คืออีซูซุร่วมสืบสานศิลปะมวยไทยตลอดไปครับ
ชนะคะแนนคะนองศึก
ทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับคะนองศึกเคทียิมนะครับทองคำหนักยี่สิบบาทมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ นี่คืออันดับที่สี่และอันดับที่สามครับร้อยเชิงสอเรืองสิริครับทองคำหนักสามสิบบาทมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับถ่ายรูปร่วมกับท่านรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสนิดนึงครับ นี่คือคู่ชิงที่สามครับและเดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจครับจะพบกับความยิ่งใหญ่ในคู่มวยรอบชิงชนะเลิศสักครู่เดียวขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย โอ จี